กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะแล้วก็ป้าลุงอาอา พี่น้องทุกคนสุหมองสุบอนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่คุ้มหินพี่น้อง ในคุ้มหินที่หม้องเขาระเบิดหินหม้องเขา จกหินค้นหาแบบว่า สมบัติพี่น้องเอ้ย หาทรัพย์หาสิน เดี๋ยวบ่าวเบนสิลงไปเบิ่งแบบมัน คุ้มทางหน้าเพิ่น ข่าวลือกันมาเนาะพี่น้องสิบปลายปีก่อนสิบสี่สิบห้าปีประมาณนี้ เขาก็ว่าเป็นคุ้มพญานาคพี่น้องเพราะว่าน้ำสิเป็นสีเขียวพี่น้อง แล้วก็ เป็นคุ้มน้ำที่ว่ายาวพี่น้องลึก เป็นลึกลงไปพื้นดินพู้นพี่น้อง พาไปเบิ่งไปชมว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นหินที่เขาระเบิดพี่น้องโอ้ รถก็จอดไว้พู้นพี่น้องเอ้ย ไปถ่ายแป๊บเดียวพี่น้อง นั่นก็ ก็สิบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำพี่น้องเป็น น้ำสิบ่ทันเขียวพี่น้องเอ้ย ลึกกว้างพี่น้อง อ๋อ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยคนงัวควายตกลงไปนี่ เจ็บหมับเลยพี่น้อง ขนลุกพี่น้อง หม้องใดสิมีแบบใดแบบหนึ่งบ่าวเบนสิเป็นคนที่ขนลุกแบบคนสิรู้สึกได้ก็ว่าแม่นพี่น้อง กว้างไปหน่อย เป็นหน้าผา โทรศัพท์หลุดมือไปแล้วบ่กล้าลงเอาอีกพี่น้องถิ่มเลย <coughs> อันนี้เพิ่นว่าเวลาน้ำ แม่น้ำโขงลงก็สิยุบลงน้ำพี่น้องเพราะว่าเป็นรูเป็นจวยลงไปอยู่หลุมพู้นพี่น้องเอ้ย แต่สมัยก่อนก็มีแบบว่ามีคนลงมาพี่น้อง มีเด็กน้อยลงมาก็ ก็บ่เห็นพี่น้อง เขาว่าก็ ก็เสียชีวิตหลายคนเลยพี่น้อง อยู่นี่ โอ้ยเว้าแล้วก็ขนลุกบ่เว้าดีกว่า โอ้ก็กว้างพี่น้องดินหนองกว้าง ปีน้ำขุ่นพี่น้องแต่ละปีน้ำเขียวเป็นน้ำทะเลเลยพี่น้องเอ้ย แบบเขาจกเอาหินไปขึ้นมาหาคำคนเวียดนามพี่น้องตะกี้มา มาขุดหาคำ ก็เสียชีวิตไปหลายคนพี่น้อง คนในบ้านเว้าให้ฟัง บ่าวเบนก็เลยมา มาสำรวจเบิ่งพี่น้อง ก็เคยมาแล้วเทื่อหนึ่งตะกี้บ่ได้มาถ่ายคลิป <coughs> แต่สี่ห้าปีขึ้นหลังมาน้ำเขียว เป็นน้ำทะเลเลยพี่น้อง แต่ว่าคนขุดไปจนเป็นเป็นเขาว่าฮูพญานาคเลยพี่น้อง เป็นฮูพญานาค ฟ้าก็ครึ้มพี่น้องมันนี่ โอ้ ฮ้องบลึมบลึม เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางข้างพี่พี่น้องว่า อันนี้เป็นขุมสมบัติเด้อพี่น้องบ่แม่นขุมอื่นพี่น้องขุดหาสมบัติจนกว้างขวางจนเป็นหินเป็นหินแตกหินเหือบเป็นหน้าภูหน้าผาพี่น้อง ก็เพิ่นเขาก็ได้รับอนุญาตมาจากไสแล้วก็บ่ฮู้พี่น้องเพราะเขาเชื่อว่ามีคำพี่น้องก็เลยขุดค้นก็ได้ล้มหายตายจากหลายพี่น้อง คนในหมู่บ้านนี่ก็มีก็ก็เสียชีวิตลงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าในหนองนี่บ่มีไผกล้ายุ่งเลยพี่น้องนับแต่ใส่เบ็ดสิดปลาเพราะว่าปลาก็คือบ่ค่อยเห็นบ่อนปานใดพี่น้องบ่ค่อยมี เพราะเป็นมันเป็นรูลงไปลึกพู้นพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่เขามันเป็นรูลงไป เป็นรูเป็นเลาลงไปเลยพี่น้อง มันโบราณเขาก็ว่าเชื่อว่าเป็นรูพญานาคพี่น้อง ก็อยู่ประมาณนี้แหละ สังเกตได้ว่าเนาะ รู้สึกได้ แต่ว่าถ่ายไปนำขนลุกไปนำพี่น้องเพราะว่ามาคนเดียวพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเบนน่ะมีก็ก็บ่ได้มาผู้เดียวพี่น้อง อยู่ในหัวบ่าวเบนก็ก็มี มีมีแนวมีแนวรักษาพี่น้อง มีแนวรักษา โอ้พี่น้อง เป็นถ้ำ เดี๋ยวสิลองขึ้นเบิ่ง โอ้ย หินกรึบกรับของนั้นเรียบร้อยเลยนี่ ปาดพี่น้อง ก็ก็ วิวพี่น้อง ขี่ขี่ขี่ฟ้าก็สิต่ำพี่น้องทางทางทางเบื้องทางนี้ เป็นวิวรอบๆพี่น้องทางที่เขาหินเขาขุดขึ้นมา ขุดค้นพี่น้องลาวเป็นนักที่ขุดค้นพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้ก็มาพี่น้อง มาถ่าย คุ้มหินพี่น้องหรือว่าคุ้มพญานาคพี่น้อง มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเนาะ บางคนก็อยากรู้จักก็ว่าแม่นพี่น้อง แต่ว่า เพิ่นว่าคนคนคนผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องว่าคุ้มนี่แปลว่า เป็นคนเวียด คนเวียดนามมาขุดพี่น้องขุดค้นหาสมบัติหา หาคำหาประมาณนี้พี่น้องขุดลงไปได้เป็นมันเป็นรูใหญ่ เป็นรูเป็นโกนเป็นเกลียวลงเลยลงลงไปพื้นดินนั่นพี่น้องเพิ่นก็เลยเชื่อว่าเป็น เป็นรูพญานาคพี่น้องเป็นรูพญานาค แต่ก็บ่เป็นมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ว่าการเป็นมาเป็นแบบใดพี่น้องบ่เป็นก็ได้ยินมาจากปากของชาวบ้านนี่แหละพี่น้อง <coughs> แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดกล้ายุ่งเลยพี่น้องบ่มีคนมาได้ว่าลงไปอาบน้ำหรือว่า ลงหาปลาพี่น้อง เพราะว่ามีคนลงมา เด็กน้อยสองคนลงมาแหละ มาซักผ้าพี่น้อง มันมาซักผ้าแล้วก็ บ่เห็นเลยพี่น้องแบบไหลลงไปน้ำเลย ปกติน้ำสิเป็นสีเขียวพี่น้องปีนี้ฝนตกดุเลย น้ำตุ่มไหลลงไปพี่น้อง แต่ก่อนน้ำเขียวคือน้ำทะเลพี่น้องเขียวแบบใบตองเลยพี่น้อง บ่เป็นมาเห็นเทื่อหนึ่งก็ขนลุก มาส่วนก็ขนคิงลุกหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเวียดนามมาขุดก็ ไปหลายคนที่พี่น้องลงมานั่น แบบลงมาท้าทายก็ว่าแม่นพี่น้อง เป็นก็เป็น เป็นหินแตกพี่น้องแบบว่าเขาระเบิดหินก็ว่าแม่นพี่น้องเบิดเอาเอาระเบิดไปบด ก็ขอบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนให้อยู่เย็นมีสุขทุกๆท่านเด้อ บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ ให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งในหน้าที่การงานเบิดสุผู้สุคน หาเงินให้ได้เงินหาคำ คิด สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้อง ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านนั่นแหละบ่เป็นก็บ่บ่จักสิเว้าบ่ได้เว้าซับไปซับมาก็ย้านแบบ <coughs> เอฟ ซี เขาเว้าแต่ความเก่า ก็ก็อยากเว้าแต่สิ่งดีๆออกไปแหละพี่น้อง เว้าสิ่งดีๆก็อยาก ทุกคนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งอะไรก็บ่ท้อชีวิต แต่ความดีพี่น้องเอ้ย ถ้าก็อยากอยู่ดีมีแรงเข้มแข็งเบิดทุกผู้ทุกคนผู้ผู้ใดอยากเจ็บอยากจนเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะ อยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทอง มีพอใช้พอจ่ายในครอบในครัวพี่น้อง ก็มาเฮานี่ก็สมมาพอควรแหละพี่น้อง หาปลาลุงถูกฐานเนาะ บ่เป็นกสิขออำลาพาจากในคลิปนี้ก็พบพ้อกันในคลิปหน้า ที่ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาก็เป็นกำลังใจให้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบนเด้อพี่น้องเพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง แล้วก็ผมมีกำลังแรงใจเนาะที่ว่าทำหน้าที่ให้ดีพี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้เบิดสุผู้สุคนสู่หม่องสู่บ่อนบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว เอฟ ซี ทางฝั่งไทยทุกๆจังหวัดเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมให้อยู่ดีมีสุขทุกๆท่านเด้อ สบายดีพี่น้องพบพ้อกันในคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง